สวัสดีค่ะ พบกับสาลี่ฟรีดอมในวันนี้นะคะ สาลี่จะมาทบทวนบทเรียนที่ป้าโจสอน แต่วันนี้จะไม่มีป้าโจมาคอยคุมมาคอยสอน เพราะฉะนั้นสาลี่ต้องทำเองนะคะ มาดูกันว่าจะรอดไหม <laughs> มาทำกันก่อนเลย เอ้ยป้าโจบอกว่าขั้นแรกนะคะ เราจะใช้อันนี้ นี่เกลี่ยๆไปจุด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 แล้วก็จะเริ่มมาตรงนี้ โอเค เราจะไม่ทาแถวตานะคะ ข้าวก่อนเราทำพลาดไปโดนตา ถ้าเราโดนเอาแป้งไปโดนที่ตามันจะแบบว่าเหมือนมันจะเข้มขึ้นเมื่อกี้เราทำแล้วมันดูออกเข้มๆเราก็เลยไม่เอาไปโดนตาแล้วกัน เราทารองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นทาตา เราจะใช้สีนี้นะคะ เป็นสีเบจมันออกแบบม่วงนิดๆอ่อนๆ เกือบขาวเลยแต่ก็มีความม่วงอยู่ ก็จะแตะแตะแตะ ต่อมา สีถัดไปของเราจะเป็นสีนี้นะคะ เป็นม่วงที่เข้มขึ้นมาหน่อย ตรงนี้มันจะมีกากเพชรด้วย สีมันไม่เห็นเนอะ เราเปลี่ยนเป็นสีนี้แล้วกันค่ะ สีข้างๆ ต่อมานะคะ สีสุดท้ายก็จะเป็นสีนี้ค่ะ เป็นสีชมพูออกม่วง ต่อมานะคะเราก็จะมาเขียนคิ้วกัน ขั้นตอนนี้นะคะป้าโจบอกว่าต้องระวัง เพราะว่าดินสอเขียนคิ้วมันจะหักง่าย โอ้ป้าโจบอกว่าให้เขียนข้างที่ไม่ถนัดก่อน เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือแค่ว่าต้องส่งผลงานให้ป้าโจแล้วค่ะ
ไหนดูซิผลงานของหนู โอเคหรือเปล่า
ผ่านไหมคะ
โอเคนะ และ inspire อะไรคะอันวันนี้ทำไมถึงทาตาสีนี้
วันนี้เป็นสไตล์สีม่วงค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
ก็รู้สึกแบบอยาก
ให้เข้ากับเสื้อตัวนี้เหรอ
ให้มันหวานเหลวบ้าง <laughs>
โอเค สำหรับครั้งที่สองนี้พี่โจว่า ให้สัก7-8เต็ม10เนาะ โอเคแล้วล่ะ ถือว่าเก่งแล้วสาลี่เข้าใจขั้นตอนการแต่งหน้าทุกอย่างเพียงแต่นี้เหลือแต่การฝึกน้ำหนักมือเท่านั้น น้องๆ หนูๆ ทุกคนไปฝึกตามสาลี่ได้นะคะ
ในเมื่อว่าตรงกระดาษนะคะผ่านแล้ว งั้นขอแต่งหน้าจริงเลยละกันค่ะ ป้าโจจะแต่งหน้าลุคไหนให้หนูล่ะคะ
วันนี้ป้าโจอยากจะแต่งหน้าในลุคของที่สาลี่ไปถ่าย MV ที่เป็นศิลปินฝึกหัดของบ้านโครงการปั้นดินพิมพ์ดาวนะคะ ซึ่งจะออกมาในลุคอย่างนี้
คนเดียวกันนะ
ประมาณนี้นะนี่เดี๋ยวจะแต่งให้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดูเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆขั้นตอนเราลงบำรุงก่อนนะคะ นี้เราจะเริ่มขั้นตอนการลงแป้งเลยนะคะ นี้เรามาลงตานะคะ โอ้ยตื่นเต้นจังเลย จะสวยไหม อยากให้จมูกโด่งมากๆ เราต้องใส่ไฟซีนอลนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับลุควันนี้
เย้เสร็จแล้ว
วันนี้ป้าโจแต่งให้หนูในลุคที่หนูไปถ่าย MV เอาไว้นะคะ จะเป็นแบบฟิตๆน่ารักน่ารักเด็กๆ มี glitter มี กากเพชรเบาๆนะคะ ถ้าอยากหนูอยากเห็นลุคนี้เต็มๆนะคะ ไปติดตามได้ที่ MV อะไรคะ
MV 3 4อมิตรพุทธนะคะ
ที่ช่องไหนคะ
ที่ช่อง SALEEOFFICIAL ค่ะ
โอเค อย่าลืมไปติดตามนะคะ
วันนี้หนูขอขอบคุณป้าโจนะคะ ที่มาช่วยแต่งหน้าเหมือนใน MV อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ยินดีค่ะ
EP หน้าสาลี่จะไปทำอะไร อย่าลืมติดตามนะคะ กับช่อง SALEEOFFICIAL ในรายการ SALEE FREEDOM